แล้วทำไมรอบนี้มันไวจังวะ
สิบเก้านาทีเลยนะเมื่อกี้โอเคครับสวัสดีชาวเวทุกท่านอยู่ผม Zylnazter ครับนี้อยู่ใน Magicka Part สามแล้วนะ
part สามแล้ว
เออเด
ไวจังเลย
นั่นสินะ เอ้ยแล้วมึงไปฆ่าเขาทำไม
ก็มันขวางทางอ่ะ
ไอ้บ้าให้เขา
อือ
โอ้ เฮ้ยสี่แล้วกูตายคาถาฟอสกูหายเลยอะ
<laughs> โอ้น่าสงสารกลับไปเอาไหมกลับไปเอาไหม
กลับได้ที่ไหนไหนเฮีย เฮ้ยมีกระหล่ำปีด้วย
โอ้ยแปลว่ามีสิบสองเดือน
กระหล่ำเดือน มันไม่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 ไหม้ว่ะเซ็ง
มันก็มันก็มันไม่ไหม้ไง
ก็มันไม่ไหม้ไง
เนี่ยถ้าถ้าไม่ไหม้จะเป็นแบบนี้เนี่ย
อันนั้นไหม้อันนั้นไหม้เต็มเต็ม
นี่ก็ไม่ไหม้นี่ไงอ้าวเฮ้ยแล้วใครมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืมอ้าวโอ้ยไม่โดน
เขาสู้เว้ย
ไอ้เคป้าโหดสะอ้าว อ้าวผัวป้าตายแล้วอือเฮ้ยตัวนั้น
อุ้ย
ตัวนั้น
โอ้
เฮ้ยทำไมมันมีอะไรวงวงรอบตัวด้วยวะ
ไม่รู้
อืม ไอ้เหี้ยชน อืออ้าว
<laughs> อย่ายุ่งกับกู
เอานึกว่าจะโหดเฮ้ยเก็บได้ด้วยวะกาย
ใช่เหรอ
เออ จิก
อ่าดี
จิก
เย็ดแม่โคตรเท่
เฮียเท จิก
ฮิวกูดิ
จิก
ฮิวกูดิ ฮิวแบบฟันฟันอ่ะเย้
ไป
เช็ค damage อาวุธด้วย อาวุธแรงเท่าไหร่ก็จะฟันแรงเท่านั้นอ่ะ
อืม
ยังไม่จำเวทเลยว่ะ
ข้างหน้าเหมือนจะมีพวกหนักๆเอาวะอู้
เอะ อ้าว
อืม อืม
ไอ้เหี้ย
อืม
อ่ะ
อ้าว
กูอีกแล้ว กูเป็นเหยื่อทางอารมณ์ของมึงเหรอไอ้เหี้ย
<laughs> เอากูช่วยฮิวช่วยฮิว
กูตลอดมึงหยุดเลยไอ้สัตว์
อ่ะกูปล่อยให้มึงตีอ่ะ
กูตีจริงนะกูตีจริงด้วย
ตีตีไปไปตีไป ตีไปกูจะวิ่งดูอยู่ตรงนี้ โอ้ยเอาหลุดขอบไปเลย
มันตายยังวะ
น่าจะตายแล้วแหละ
ข้างบนมีดาบ
เฮ้ยนั่นมันดาบปะ
ใช่ปะ
เออเอาเราไปเก็บได้ด้วย ไอ้เคียดาบไฟดาบไฟ
โอ้ เอเค
โอ้โหโคตรเท่
ล็อกทุกล็อกทุกประตูเลยเปล่าวะเกมนี้
ล็อก ไม่มีประตูอินดี้บ้าง
โอ้ยกูกูหล่นบันได เฮ้ยฟันกับกูดิมึงฟันกับกูดิ
มันมี <laughs> อ่ากูยืนแทงให้อ่ะ
มึงฟันกับกูโอ้ฟันแรงมากเลยอะ
โอ้สามร้อย
โคตรแรงเลยมาอีกแล้ว
ไปมึงเปลี่ยนสายไปเลิกเล่นนักเวท
กูไม่ได้เล่นนักเวทตั้งแต่แรกกู
ไอ้ยังเขากลายเป็นนักดาบไปแล้ว
<laughs> สวอตก้า <laughs> ซอจิก้า
<laughs> เอ้ยเอ้ยจุด save จุด save
แย่ อุ้ย
ไปฆ่ามันกายฟันมันฟันมันดีไหนบอกไปโอ๊ยโอ้โหโดนชน
เออ
ขอขอทิป
เอาบ่มึงสิเอาบ่มึงเอาบ่แล้วกูไปฟันฮิว
ทิป ขอทิปหน่อยทิป
มึงเอาบ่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 มึงเอาเอาบ่เอาบ่มึงเอาบ่
ทิป อือ อือ อือโหโคตรมัน การยืนดูนี่มันอะไรกันมันที่ไหน
ดีแล้วมึงอ่ะอย่ายิงเลยยิงแล้วกูตายทุกทีเฮีย
อ่ะ อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฟันฟันแหละไอ้สัตว์
พอเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ใช้เวทสายฟ้าไม่ได้ด้วยเนี่ย
ใช่เลย ใช้แล้วมึงตายเองอ่ะ
ไม่ไม่โดน สนุกไหม
เอามันพูดใส่พูดมากพูดมาก มาอีกแล้ว
อ่า
Thunder's the best.
เอาข้ามได้ข้ามเลยครับรออะไร
ข้ามได้ก็ข้ามเดี๋ยว
เอาขึ้นเรือ
อุ้ยขึ้นเรือเฉยเลย
เฮ้ยอันนี้เข้าไปได้ปะวะ
อุ้ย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 
เอาละโผล่มาแบบนี้ เคลียร์เลยกาย
ใช้เวทที่ทำให้มันกระเด็นดีกว่าหรือไม่ก็อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
นี่ไงยิงหินไปดิ
ไม่ให้ข้ามไม่ให้ข้าม
<laughs> เออกันไว้กันไว้เฮ้ย อุ้ยไม่ทำไอ้นี่วะเนี่ย
เออว่ะ เฮ้ยอันนี้แม่งเด้งหินได้ด้วยนะเว้ยมึงดูมึงดู เนี่ย
แน่แน่แน่เลงเลงเลงบอก
ไม่ได้เลงไอ้สัตว์เลงกำแพง
อ้าว กดนูกดอะไรวะอันนี้วะเออ เอาแล้วมันมาฝั่งนู้นแทน บังไว้กายบังไว้
บังอยู่บังอยู่
เฮ้ยฉากเลื่อนแล้วโล่มันเลื่อนด้วยวะ
เฮ้ยมันมีระเบิดมาด้วยว่ะ
เฮ้ยยิงหินไปข้ามไปอุ้ย
มึงอะ แล้วใครจะชุบ
โอ้ย
นี่เราลอยนิดเดียวมันก็ตายหมดแล้วไอ้สัส
เออเอาแล้วระเบิดลอยอยู่บักเอามาอีกรอบ ไม่เป็นไรนะเอาใหม่
ไม่เป็นไรเอาใหม่
เอางี้ฝั่งซ้ายมึงเอาไปกว่าฝั่งขวา
โอเคได้
จริงๆแค่เป่าเป่าออกไปก็พอมั้งเนี่ย
เอาลก
อืมเป่าเป่าเป่าอย่าข้ามมาลูกอย่าข้ามมา
ตัวตัวกูป่ะตัวตัวกูป่ะไอ้สัตว์
<laughs> เป่าตัวตัวเท้าตัวตัว
อืมคุยอะไรวะตีหน้าสั่นเลย
ไอเรือมันเรือไปแล้วเรือไปแล้ว ลุกถ้าไม่ค่ายหมดเรือมันก็จะไม่ปักออกไปแล้ววะ
ไปอยู่ดี
อ๋อสรุปก็คือกั้นไว้อย่างเดียวก็พอนี้
โอ้ย
อุ้ย อุ้ย
เต็มเต็มหัว
อ้าว นี่ไง มันหืมอืม
ท้ายเรือท้ายเรือ
เฮ้ยไม่ไม่มีระเบิดอยู่ตรงนั้นอีกอันหนึ่ง
ไอ้เหี้ยการคลิกขวามีผลต่อแรงส่งด้วยนี่ว่า
เออเคค้างไว้อุ้ยเอาหอกกูยังอยู่ว่ะ
ค้างไว้นานอาวุธกูอะหายไปเพราะกูหล่น
ไอ้อยู่ในมือมึงได้ไง
เออเออว่ะ งงว่ะโทษ
อ๋อตัวแตกตัวแตก ไม่โดน ออกไปออกไปออกไป อุ๊ อืม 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 ไอ้เหี้ยตัวหนึ่งยิงเอ้ยเหลืออีกตัวนึงว่ะ อ้าว
ถ้าไม่หมดมันก็มาอีกเรื่อยๆนี่ว่ะ
น่าโอ้ กูว่าน่าจะเป็นแบบประมาณว่า มาสามสี่ห้าหกลำแล้วก็พออ่ะ
ระวังตายเพื่อน
โอ้ยรัศมีไฟมันกว้างจังวะ
กูไฟเยอะ
อ๋อ ใส่หินเยอะๆดิไฟจะได้ไม่กระจาย อุ๊
<laughs>
อุ้ยแล้วกูใส่ไฟตัวเอง
ดับไฟให้นะ
อ้าว
อ้าวแล้วทำไมยังโดนไฟเหรอไอ้เหี้ยมึงบ้าเหรอ
เฮ้ย ไฟ ชาร์จรอเลยเนี่ยใครโผล่มากูยิง
มันมาด้านซ้ายป่ะโอ้ยไอ้เหี้ยมาตรงนี้ <laughs> ตกใจ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ไงที่โผล่มา
<laughs> อ้าวแล้วมันก็กระโดดลงไป
บาย
เหี้ยอะไรเนี่ย
อู้
อุ้ย เอาฝั่งนี้
คนละฝั่งเลยเพื่อน
ฝั่งนี้ก็มาอ้าวยิงแรงเกิน อืม
โอ้
อืมพอนักระเบิดเรือ ก็ยังไม่หมดว่ะเล็ก
ท้ายเรือท้ายเรือท้ายเรือฝั่งซ้ายตัวนึง ยิงพ่อไงเฮียแงดูจิตสัมผัสชิบหาย
อ่ะกูส่งพลังให้มึงอยู่ โอ้โหอ้าวหมดแล้วเฮ้ยถึงแล้วมั้ง อ่ะยังเดินได้อยู่นี่หว่า แล้วทำไมเรือมันเอียง
มันให้พวกกูอ้วกไง <laughs> โอ้ยเมาเรือโอ้ยเมาเรือเมาเรือ
อุ้ย
โอ้ย
เมื่อกี้มีเสียงรถเบรกด้วย เสียงอะไรเอียด
เป็นเสียงเรือตกนี่เองเฮียนั่งเรือแล้วนึกถึงเมเปิลว่ะ
<laughs> มาจากเรือเนี่ยนะ
มึงจะไปไหนก็ต้องเรือเฮีย
มึงเอาตัวขวาไปแล้วกัน อืมโหไม่ตายหรอไม่ตาย
แล้วไม่ตายด้วยบอก
เฮ้ยมันกระโดดชนอะไรวะ
ชนศพเพื่อนมันเนี่ย
อือ
ความโง่
อุ้ยการประสานคอมโบ
โคตรโหด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อ๋อ ตรงนั้นคืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
ทางนี้แหละไม่น่ามีตรงนั้นแล้วแหละ หัวหลุดเฮ้ย
เฮ้ยดาบดาบดาบ
เฮ้ยไอ้สัตว์เห็นก่อนกูได้ไงวะ โอ้ดีมากเพื่อนเดี๋ยวกูเอาดาบนั่นเอง
ไม่
สัตว์ แม่งเอ้ย
หยิบหัวมันไม่ได้เหรอวะ
อ้าวอ้าว
ไอ้สิหายไปไหนเพื่อน
ตาย ตกสะพาน ทุกทีไม่มีใบ เฮ้ยนี่มันไอ้นี่นี่หว่า หลอดลิง You shall not pass ตุ่มนี่เคตุ่มอ้าวพอแล้ว อ่าวเราโดนตัวเดียว
เอ้ย
เฮ้ย
กูยิงมึงทำไมวะ
เฮ้ยมันกันไฟป่าวะหรือกันอะไรวะโล่แดง
โล่แดงกันอะตอม
ๆอืม อืม
แต่ก็ตายกับอะตอมผสมอะ
อุ้ย
อะตอมอะตอมธรรมดาตายอะตอมธรรมดาไม่เข้าอะไรวะน่ะ
ของ เอส
โอ้แต่ตีช้ามาก
ไม่เป็นไรเอาเทไว้ก่อน
แต่มันไฟไงธาตุไฟเหมือนกูละ
เทเทเท เฮ้ยจุด
เฮ้ย checkpoint yeah that's right อู้เฮ้ยมีหนังสือ
save อ้าว วิ่งเข้าไปได้ไหม
เวท เวทอะไรวะเนี่ย
ทำไมไอ้นี่มันเหมือน Nature Prophet
มันคือ do it เว้ย
ดูอิดนี้แปลว่าทำเลย
ใช่ทำ do it เฮ้ยพวกไม้ต้องแพ้ไฟเว้ย
อ่าเผาอ่าแล้วฝนตก
ฝนตกหาพ่อมึงเหรอเออนูนูสุดยอด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนตบอุ้ย ยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้ภาพลักษณ์
พ่อมึงเป็น nature ไงสัตว์มึงแรดโดโต้บ่มึงแรดโดโต้บ่มึงแรดโดโต้ไอสัตว์ อืม ฟันไข่ขายเฮียนี้มีน้ำชุบในตัว
ส่วนกูไปหยิบหนังสือ Thunderbolt
อ่ะเอามึงอืมอืมอืม
อะไรวะเนี่ย Q
อะไรเรียก แม่งมันจะมากกันไปแล้วไอ้เฮียนี่แม่งโอ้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 
Q F A S A
อะไรอ่ะเวทอะไร
Q F A S A Thunderbolt
Q F
A
A
A
งง
ใจเย็นเพื่อนอย่าพาใส่หน้ากู
แป๊บนึงนะ เฮ้ย
คาถา
อะไรนะ Q
Q F A S A เจ็ด K
อ๋อ
ตัวนี้ไปของใหม่เว้ย อุ๊
อ๋อ <laughs> อ๋อมันลงจุดเมาส์ไงโอ้
อ๋อ
ย เดี๋ยวสักพักสมองเสื่อมจำเวทชุบไม่ได้
ไม่เลือกจริง
เฮ้ยเฮ้ยดับไอ
<laughs> ไม่เดไม่เดไม่เดอย่าทำอย่างนั้นเด เออ
ไอ้เหี้ยศึกชิงอาวุธ ไม่ชุบด้วยคุย
ใจเย็นเพื่อนชุบด้วย จะไปเอาไอ้นั่นน่ะคาถาน่ะ ใจเย็นนะหยิบคาถาก่อนนะ นี่
เฮ้ย
คาถาเทพ อ้าวแล้วตีของกูทำไม
ซัมมอนใหม่
เพื่อนซัมมอนกูตีทิ้งเฉย
นี่ คาถาของดรูอิดอะเหรอ
เออ
ไหนวะ
มีอีกหมดแล้วมั้งเนี่ย เหลืออยู่อันเดียวด้วย
ไหนอะ
เหลืออันนี้อันเดียว
นี่อะไรอะ
เออแล้วแหละคาถาดรูอิด
อ๋อเอองั้นเอานี้ดีกว่า
เดี๋ยวเรา เอาไว้เป็นตัวแท้ง
เออเพราะคาถาหลักมันไม่มีอะไรเลยอะ
เออ
เป็นคาถาโง่ๆ
เฮ้ย
checkpoint
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยไอตัวนี้มันแพ้มันกันท่าสายฟ้าแน่เลยว่ะสีม่วงๆแบบนี้ ปลดไม่ได้ด้วยว่ะ โอ้ยไอดาบเพี้ยนี่ตีช้าตาย เหมือนหินมันเป็นสายล่อฟ้าเปล่า
นี่นี่แพ้ธาตุอะไรเนี่ย อู้
อืม
โอเคธาตุดิน <laughs> คำตอบมาเร็วมาก
กันสายฟ้าเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนดาบก่อน ไอที่ถือนี่ตีช้าศาสตร์ อืม ไป เอาเราเรียกตรงนี้
มันจะเดินตามแล้วเปล่าวะ
ไม่น่าเดินว่ะ
มันโง่จังวะ
ไม่เดินด้วย ไป นี่เราเรียกตรงนี้จึ๊บ จงออกมาลูกน้องข้า เอา เรียกกูผ่าโดน
แล้วผ่าลูกน้องตัวเองอีบ้า
เดี๋ยวกูเคลียร์ตัวนี้ เอาไม่โดน เอาไม่โดน
โอ้เด้เด้
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ใจเย็นใจเย็น
เด้
ออกไปออกไปใจเย็นนะน้อง
เย็ด อือ
ไอ้ไอ้สัส
ผ่าผิดตัว
เหี้ย
ไอ้เหี้ยนิ้วพันกันมากอ่ะ
รู้สึกเหมือนกำลังเล่นอินโวกอยู่ อือ โอ้โอ้ เฮ้ย
อ่ะแล้วผ่าลูกตัวเองอีกแล้วอีบ้าอีเหี้ยนี่
กายกูรู้แล้ว
อะไร
นี่เรียกเกาะสายฟ้าใส่ตัวไว้เว้ยแล้วก็ผ่าเล่นกันเลย
ยังไงวะเรียกก่อนสายฟ้านี่ทำไงก่อน
A E แล้วก็กดเมาส์กลางอ่ะ
อ๋อต้องเอาธาตุไอ้นี่ขึ้นก่อนใช่ป่ะธาตุที่จะเอาเป็นเกาะ
ได้
โอเค แล้วก็
แล้วก็ผ่าเลย เอ้ย ล่วงว่ะ
โอ้ยเหี้ย
ถ้ากดแล้วนะแล้วมันฮิวตัวเองไม่ได้อะ เอาตายตายตายเพื่อน
ไม่ตายเว้ย
หาที่หาที่แอบก่อนหาที่แอบก่อน
พยายามอยู่ครับ
ออกไม่ได้ติดติดติด
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยไอ้ลูกน้องที่เราเรียกมามันตีไอ้ตัวนั้นเองนะ โอ้ย โอ้ ฟันมาเลยกายฟันมาเลยตัวนั้นน่ะ
โอ้ แป๊บนึงแป๊บนึง ชุบมึงอยู่
เยเช่เพื่อนรัก บวกกันอยู่ยังเสียเวลามาชุบกู กูจะตอบแทนมึงด้วยการเดินหนี
โคตรซึ้งเลยเฮีย
เยเช่
โคตรทีมเวิร์ก คือเมื่อกี้กูฟันลมอยู่ใช่ไหมเพราะมันตายตั้งนานแล้ว
ใช่ เมื่อกี้กูกดเกาะใส่ตัวเองแล้วมันฮิวไม่ได้
ไม่ว่าเกาะท่านไหนเหรอ
เออ
อ๋อ ข้อเสียของมันก็อย่างนี้นี่แล้วเกาะใส่ตัวเองทำไมวะ
ก็เกาะสายฟ้าไง
แล้วมันจะทำให้อะไรได้
ทำให้ไม่โดนสายฟ้ามึงไง
อ๋อการสายฟ้าของกันและกัน
เออแต่ว่าแม่งฮิวไม่ได้
แต่ฮิวไม่ได้ไม่คุ้ม ถ้าจะเล่นอย่างนั้นต้องแบบต้องจำสเปลนูให้ให้แม่นเลยอะ
เออหนูก็นี่ไงปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยใครมาวะ
นั่นดิ
อ้าวเฮ้ยใช้ไม่ได้บ้านแม่งสายล่อฟ้าเอีย สมัยก่อนบ้านมีสายล่อฟ้าด้วยเหรอวะ
นั่นดิ
เนี่ยดูดิ ติดสายล่อฟ้า ต้องใช้ธรรมดา ไว้บ้านโดนเผา
ให้มันเผาไปเออเผาบ้านให้หมดไงได้ใช้สายฟ้าได้
เอางั้นเหรอเหมือนภารกิจเป็นป้องกันบ้านนะ
เอาใช่เหรอ
ดูดิดูมุมขวาบนเอ้ยซ้ายบนอ่ะ
เอาเฮียละ
<laughs>
ตายซะไอ้เฮีย
ไอ้นั่นบอสเหรอวะทำไมมันตายง่าย
ไม่รู้แต่มันตายแล้ว
อืม อืม
ตายแล้วอ่ะกูก็เกือบตาย
Impredo,
เออภารกิจการบ้านจริงด้วย
Jepeda Neduku, Yasaka de Bucker.
ดีนะกูไม่เผา
<laughs>
สายล่อฟ้าเห
Ver Leba Shiba Havender Viper.
รอมึงไอสัตว์ออกไป
ไอ้เหี้ยบ้านสมัยนี้มันมีสายล่อฟ้าด้วยนะเนี่ย
Jama, Leba Shiba Havender Viper.
โคตรน่าเศร้า
อาวิน ตาย
ไงวะดูท่าโดดกูซะก่อนเอา
แล้วทำไมกูเป็นคนขับ
คนขี่ก็พอเพื่อนมึงมึงนั่งรถเด้อเอาแล้วตัวกูจะเลย <laughs> ตัวเกือบหล่นไอสัตว์บ้างูน
ตัวตกเฉย อ้าวผ่านแล้วว่ะ
ผ่านง่ายเนาะ
เอเค โอ้จิบจิบป่ะ
โคตรกระจอก
นี่มัน pro player of the world
ไอสัตว์กล้าพูด
Saving the village of Dunderhead earned the wizards a carriage ride to Havendeer,
เพิ่งจะผ่าหัวตัวเองกัน ไป ผ่าเพื่อนด้วย เฮีย
เฮ้
where the good king awaited them at the end of their
ย ขำ
โคตรเทพซ่า
journey. And just as they reached the city
เออ
โอเคก็จบไปอีก part หนึ่งนะครับ
gates, the first snowflake fell.
ครับ
ไอ้เฮีย part หนึ่งก็ประมาณนี้แหละสิบห้ายี่สิบนาที
เออ
โอเค เจอกัน part หน้าครับ bye นะ
สวัสดีเจ
ข่วยตุ๊ด